ชวนคุยเรื่องของเทรนด์ตลาดใหม่ เรื่องของ workation นะคะ เที่ยวไปด้วยทำงานไปด้วยก็ได้เหมือนกันนะคะ ในยุคนี้ตลาดนี้จะเติบโตแค่ไหนอย่างไรมีอะไรที่ยังเป็นปัญหาอุปสรรคและททท.มีการสนับสนุนเรื่องนี้อย่างไรบ้าง ดีไซน์ยังไงให้แตกต่างจากประเทศเพื่อนบ้านนะคะ หลายคนใน วันก่อนไปฮานอยก็เห็นมี digitalnomad เนี่ยก็ไปนั่งทำงานในร้านกาแฟที่ฮานอยนะคะ ก็เรียกได้ว่าเป็น workation เหมือนกันนะคะ เป็นเมืองหนึ่งนะคะที่คนก็นิยมไปเดี๋ยวนี้ฮานอย แล้วก็ซาปาค่ะที่ประเทศเวียดนามนี่ ร้านกาแฟเขาเยอะเพราะว่าที่นั่นเนี่ย เป็นแหล่งผลิตกาแฟอันดับต้นๆของโลกไปเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับในเรื่องของการ เรียกว่าเป็น workation ในหลายๆ ประเทศที่เป็นคู่แข่งของบ้านเรานะคะ หลายประเทศเขาก็ทำเหมือนกันในเรื่องนี้นะคะ เดี๋ยวต้อง มีอะไรที่ททท.ก็จะปรับปรุงบ้างนะคะ ที่จะทำให้แตกต่างจากคู่แข่งนะคะ ไปสวัสดีคุณกิตติกันเลยค่ะ คุณกิตติคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เริ่มกันเลยดีกว่า workation นะคะ ซึ่งคำว่า workation เอ่อมาจากคำว่า work ใช่ไหมคะ บวกกับ vacation เที่ยวไปด้วยทำงานไปด้วย ตลาดนี้แนวโน้มเป็นยังไงบ้างคะคุณกิติ
ครับต้องบอกว่าตลาด workation เนี่ยนะครับตั้งแต่ ในรอบ สี่ห้า ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับเติบโต เร็วมากนะครับก็คือต้องบอกว่าตัวที่ขับเคลื่อนให้ตลาด workation เร็วเนี่ยมันมีสามองค์ประกอบ นะครับเราเรียกว่า สาม C เลยก็ยังได้นะครับ C ที่หนึ่งเนี่ยก็คือการพัฒนาของในเรื่องของเทคโนโลยีนะครับตัวตัว
ค่ะ
cloud computing เนี่ยนะครับ หรือว่า เทคโนโลยีที่เราสามารถทำงานที่ไหนก็ได้ในโลกนะครับก็ ทำให้เราสามารถที่จะเข้าถึงแอปพลิเคชันต่างๆนะครับโดยไม่จำเป็นที่จะต้องไป ล็อกอินเข้าไปอย่างเซิร์ฟเวอร์ของของบริษัทเนาะหรือของหน่วยงานนะครับสามารถทำงานที่ไหนก็ได้นะครับทีนี้ C ตัวที่สองเนี่ยก็คือ C ในเรื่องของโควิดนะครับพอเรา มีปัญหาเรื่องโควิด สิบเก้า ระบาดเนี่ยนะครับหลายๆหน่วยงานนะครับก็จำเป็นที่จะต้อง work from home บ้างนะฮะหรือเราเรียกว่า work from anywhere บ้าง นะครับก็เลยทำให้ เกิดการ ประยุกต์ใช้นะครับเทคโนโลยี ที่เรียกว่าเป็นการใช้ remote working นะครับเช่นการใช้ Zoom นะครับหรือว่าใช้ Microsoft Teams WebEx บ้างนะครับรวมถึงพวก ตัว Database ต่างๆก็เริ่มมีการแชร์กัน นะครับบนบนเซิร์ฟเวอร์ที่เป็น cloud นะครับมีการใช้จาก เดิมทีเนี่ยอาจจะใช้กันสัก สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับกลายเป็นมากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขององค์กรเนี่ยนะครับมีการใช้เทคโนโลยีที่เป็นคลาวด์นะเรียกว่าโควิดเนี่ยเป็นตัวขับเคลื่อนให้มันเร็วขึ้นนะครับแล้วก็ตัวที่สามเนี่ยนะครับก็คือเรื่องของตัว ตัวเขาเรียกว่า climate change นะครับคือ C ที่สามก็พอเรา มีการ เรียกว่าเปลี่ยนแปลงสภาวะอากาศนะครับเกิด ทั้งเรื่องของฝนตกน้ำท่วมนะครับ พี เอ็ม สองจุดห้า ต่างๆนะครับหน่วยงานต่างๆก็เริ่มที่จะหันมามองว่าถ้าเราลด จำนวนวันทำงานที่ต้องเดินทางมาที่ออฟฟิศนะครับอย่างททท.เองเนี่ยนะครับก็เริ่มมีการทำเป็น เรียกว่าเป็น hybrid work นะครับก็ไม่จำเป็นที่ต้องนั่งงานในออฟฟิศอย่างเดียวนะครับจากปกติสมมติทำงานห้าวันก็ลดเหลือสี่วันอย่างเงี้ยนะครับก็ทำให้ จำเป็นที่จะต้องทำงานแบบ workation ทำงานที่ไหนก็ได้อันนี้ก็จะมีกลุ่มที่
อืม
เรียกว่า remote worker นะครับกับกลุ่มที่อีกกลุ่มหนึ่งเรียกว่า digital nomad นะครับสองคำนี้เกิดขึ้นมาพร้อมๆกันนะครับโดยความหมายจริงๆแล้วคล้ายๆกันนะครับแต่ว่าอาจจะมีรูปแบบของลักษณะการทำงานนะครับหรือรูปแบบการเดินทางที่แตกต่างกันนะครับอันนี้เป็นเทรนด์ที่ต้องบอกว่าถ้ามองในเชิงสถิตินะครับอัตราการเติบโตเนี่ยสูง สูงกว่าปีก่อนๆเนี่ยนะครับปีนึงคิดว่าประมาณเกือบเกือบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับในเรื่องของอัตราการเติบโตกลุ่มนักท่องเที่ยวกลุ่มนี้ครับ
ค่ะ โอ้ ก็ถือว่าเป็นอีก segment หนึ่งนะคะของการท่องเที่ยวไทยแต่ว่าทางทททเองเนี่ยซึ่งคุณกิติเป็นบอร์ดอยู่ด้วยเนี่ยมีแนวทางยังไงคะในการที่จะพัฒนาเอ่อ product หรือว่าการให้บริการที่ตอบโจทย์การทำงาน ที่พักผ่อนไปด้วยทำงานไปด้วยเพื่อสร้างความแตกต่างจากคู่แข่งนะเมื่อสักครู่บอกว่าเพิ่งจะไปฮานอยซาปามาก็เห็น digital nomad ก็เต็มเลยนะเขามีร้านกาแฟเยอะที่นั่นเราจะทำยังไงให้แตกต่างบ้างคะ
ครับต้องเรียนว่าก่อนที่จะทำเนี่ยเราเรามองว่าเรื่องของกลุ่ม workation เนี่ยนะครับ มันดีมากนะครับสำหรับการตอบโจทย์ผู้ประกอบการในยุคนี้นะครับเพราะว่า
ค่ะ
กลุ่มนี้นะครับนักท่องเที่ยวกลุ่มนี้จะมีประโยชน์ในเรื่องของการ ส่งเสริมการท่องเที่ยวในวันธรรมดาเนาะปกติเนี่ยท่องเที่ยว
อ่า
มีปัญหาเรื่อง มาแน่นในช่วงของ weekend นะฮะหรือว่าวันหยุดยาวๆนะครับแต่ถ้าเป็นกลุ่ม workation เนี่ยเที่ยววันธรรมดาได้เนาะอันที่หนึ่งอันที่สองเนี่ยนะครับก็ไปเที่ยวเมืองรองๆเมืองน่าเที่ยวได้นะครับไม่จำเป็นที่จะต้องอยู่เมืองใหญ่อย่างเดียวนะครับแล้วก็อันที่สามเนี่ย
อืม
ก็คือจะเป็นกลุ่มที่สามารถไปพักตามโรงแรมเล็กๆได้เนาะหรือว่าร้านกาแฟร้านอาหารได้นะครับไปนั่งทำงานไป ประชุมไปด้วยทานข้าวไปด้วยนะครับหรือไปตาม พื้นที่ที่เป็น co-working space น่ารักน่ารักนะครับแล้วก็ยังมีข้อได้เปรียบอีกอย่างหนึ่งก็คือสามารถกระจายรายได้ไปสู่ท้องถิ่นได้นะครับเพราะว่า
อืม ค่ะ
ขอให้มีอินเทอร์เน็ตดีๆใช่ไหมฮะมี
อืม
กาแฟทานนะครับมีอาหารง่ายๆนะครับนักท่องเที่ยวกลุ่มนี้ก็สามารถไปใช้ชีวิตทำงานไปด้วยเที่ยวไปด้วยได้นะครับทีนี้
ค่ะ พูดถึงอินเทอร์เน็ตค่ะอินเทอร์เน็ตบ้านเราก็นับเป็นโครงสร้างพื้นฐานที่จำเป็นสำหรับ
ครับ
workation นี่ถือว่าเรามีความได้เปรียบเพื่อนบ้านหรือว่าคู่แข่งแค่ไหนคะ
ครับเมื่อเทียบกันแล้วนะครับกับประเทศต่างๆทั่วโลกเนี่ยต้องบอกว่าอินเทอร์เน็ตจริงๆมันมีสองประเภทนะครับหลักๆด้วยกันนะครับก็
ค่ะ
อินเทอร์เน็ตที่เป็น mobile ใช่ไหมฮะก็คือ
อือหือ
พวก สี่จี ห้าจี หกจี นะครับกับอินเทอร์เน็ตประเภทที่เป็นเขาเรียกว่าเป็น landline นะครับก็คือผ่านเครือข่ายโทรศัพท์หรือว่า fiber optic นะครับถ้าเป็นรูปแบบของ fiber optic เนี่ยนะครับประเทศไทยเนี่ยได้รับการจัดอันดับให้เป็นประเทศที่มีอินเทอร์เน็ตดีระดับต้นๆของโลกเลยนะครับ ติด top five มาตลอดอ่าติดห้าอันดับแรกมาตลอดนะ
อื ม
ส่วนอินเทอร์เน็ตที่เป็นในเชิงของอ่า mobile เนี่ยนะครับเราก็ เรียกว่าพัฒนาขึ้นรวดเร็วมากในรอบ สองสาม ปีที่ผ่านมานะครับจนก็เป็นอันดับต้นๆของโลกดีกว่าประเทศหลายๆประเทศในยุโรป มากพอสมควร นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยได้รับการจัดอันดับจากหลายสถาบันที่ให้ อันดับเรื่อง ตัว workation นะครับแต่เขาจะเรียกว่ากลุ่ม nomad เนาะนะครับเป็น
ค่ะ
เมืองนะฮะที่ ติด top top ของโลกนะครับหลายหลายเมืองเนี่ยกลายเป็นที่หนึ่งของโลกมาแล้วนะครับเช่นพะงันบ้างนะครับเชียงใหม่แม่ฮ่องสอนแม้กระทั่งกรุงเทพภูเก็ตเนี่ยนะครับก็ได้รับการจัดอันดับให้ติด top สิบของโลกมาแล้วในหลายๆสถาบันนะครับ
ค่ะ ก็เรียกว่าพื้นที่ที่เป็นเอ่อชื่นชอบของ digitalnomad หรือว่าคนที่จะทำงานเป็นเขาเรียกว่าเป็นเอ่อ remote worker อะไรอย่างนี้นะคะก็มีหลายหลายที่มากในบ้านเราเพราะว่ามันก็คงจะเอ่อคู่ขนานไปกับแหล่งท่องเที่ยวที่ที่คนทั่วโลกนิยมอยู่แล้วนะคะแต่ทีนี้ก็คือมันจำเป็นด้วยใช่ไหมคะที่จะต้องทำงานร่วมกับภาคธุรกิจไม่ว่าจะเป็นโรงแรมรีสอร์ทหรือว่าแม้แต่กระทั่งร้านอาหารร้านกาแฟเนี่ยทททวางแผนร่วมมือเอ่อกับทางภาคธุรกิจยังไงบ้างแล้วก็มี
ครับ
มีมีเหมือนเป็นเอ่อเป็นโปรแกรมหรือเปล่าคะเกี่ยวกับ Workation Paradise Tour of Thailand ด้วยใช่ไหมคะตอนนี้มีรายละเอียดยังไงคะ
ใช่ ใช่ครับทททเองก็พยายามส่งเสริมเนาะให้ภาคธุรกิจนะครับไม่ว่าจะเป็นโรงแรมร้านอาหาร
อือหือ
นะครับ เป็นเอ่อเรียกว่า co-working space นะครับรวมถึงแม้กระทั่งท่องเที่ยวในชุมชนเนี่ยนะครับปรับตัวนะครับให้รองรับนักท่องเที่ยวกลุ่มนี้นะครับซึ่งกลุ่มนี้จริงๆแล้วแบ่งเป็นสามกลุ่มย่อยๆได้นะครับก็คือกลุ่มแรกเนี่ยเป็นสายที่เป็นเอ่อเขาแทบจะ fully ทำงาน anywhere อยู่แล้วนะไม่ว่าจะเป็นสาย tech นะพวกโปรแกรมเมอร์นะครับหรือว่าดีไซเนอร์สาย art นะครับตรงนี้ก็เป็นกลุ่มแรกนะครับเขาสามารถที่จะไปทำงานไกลๆเลยอย่างไปแม่ฮ่องสอนไปเกาะพะงันไปอยู่ยาวๆได้เลยนะครับอันนี้กลุ่มที่หนึ่งกลุ่มที่สองเนี่ยเป็นกลุ่มที่เป็นผู้ประกอบการ
อือหือ
นะครับ สมัยก่อนเนี่ยต้องเป็นคนรุ่นใหม่เท่านั้นเนาะแต่เดี๋ยวนี้นะครับต้องบอกว่าทุกคนสามารถเป็น digital nomad ได้นะครับเพราะตอนนี้ทุกคนใช้ Zoom เป็นแล้วนะใช้แอปพลิเคชันต่างๆเป็นแล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็จะเป็นกลุ่มที่เป็นเจ้าของกิจการผู้ประกอบการต่างๆนะครับกลุ่มที่สามเนี่ยจะเป็นอาจจะเป็นพนักงานแต่ว่าหน่วยงานของเขาเนี่ยเริ่มมีการทำงานแบบไฮบริดมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นก็แบ่งเป็นสามกลุ่มทีนี้ทททเองก็เลย
ค่ะ อือหือ
เห็น demand ตรงนี้ค่อนข้างเยอะนะครับแต่ว่าเรื่องของ supply เนี่ยในบางครั้งเราก็ยังไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่นะครับเราก็เลยจำเป็นที่จะต้องสร้างแคมเปญขึ้นมานะครับที่เรียกว่าเป็นแคมเปญที่ส่งเสริมการท่องเที่ยวแบบ
อืม
workation นะครับซึ่งตรงนี้นะครับททท.ทำมา เริ่มต้นมาสี่ปีแล้วนะครับทำมาตั้งแต่สี่ปีแล้ว
ค่ะ
แล้วก็
อ่าฮะ
ในล่าสุดเนี่ยก็มีการแถลงข่าวไปนะครับว่ามีการจัดแคมเปญที่เรียกว่า สามารถซื้อ voucher นะครับหนึ่งร้อยเดียวเที่ยวได้ทั้งงานนะครับโดยคอนเซ็ปต์
อ๋อ
ที่แอดบอกเนาะ
ร้อยเดียวเที่ยวได้ยังไงนะคะร้อยเดียวเที่ยวได้ทั้ง
เที่ยวได้ทั้งงานนะครับทั้งเที่ยวได้แล้วก็ได้ด้วยนะ
ทั้ง อ๋อค่ะร้อยเดียวเลยนะคะ
ร้อยเดียวเที่ยวได้
นี่น่าสนใจน่าสนใจค่ะ
ครับร้อย ร้อยเดียวเที่ยวได้งานก็คือว่าทั้งไปเที่ยวด้วยแล้วก็ได้ทำงานด้วยนะครับเราโดยเราก็
ค่ะ
งบประมาณมาสนับสนุนรวมถึงผู้ประกอบการท่องเที่ยวเองนะครับก็มาร่วมกันนะครับให้แคมเปญให้กับ นักท่องเที่ยวแล้วก็คนทำงานเนี่ยนะครับอย่างที่พี่แอดบอกว่าตัวโครงการ
อือหือ
Workation Paradise Throughout Thailand เนี่ยนะครับซีซั่นสองนะครับคือ สี่ปีแล้วเนี่ยเราแค่โปรโมทโปรโมทนะครับว่า มีโครงการ Workation นะครับเที่ยวไปด้วยทำงานไปด้วยนะครับแต่ว่าสองปีล่าสุดเนี่ยเราเริ่มมีแคมเปญที่ที่ลึกขึ้นนะครับรวมถึง มีการออกนะครับ
อือหือ
ตัวโปรโมชั่นนะครับโดย วันที่จะจัด ใหญ่ๆเลยคือวันพรุ่งนี้นะครับเราเราคุยกันได้ถูกวันมากนะครับ ในวันที่ยี่สิบนะครับ ของทุกๆเดือน
ค่ะ
สี่เดือนเนี่ยนะครับติดต่อกันเนี่ยยี่สิบเริ่มต้นจากยี่สิบธันวาคมนะครับสามารถที่จะ เข้าไปในจริงๆเราแค่ search คำว่า Workation Thailand ก็ได้นะครับก็จะเจอกับแคมเปญ
ค่ะ
ที่หลายๆผู้ประกอบการนะครับมาร่วมกันเสนอ ต้นจะเรียกว่ายิ่งกว่าโปรโมชั่นอีกนะฮะเพราะว่าเราจะมีทั้งตั๋วเครื่องบินนะครับมีทั้งโรงแรมนะครับมีทั้งร้านกาแฟ นะครับไม่ว่าจะเป็น Starbucks Coffee Bean นะครับโรงแรมพูแมนโรงแรมบันยันทรีโรงแรมในเครือศาลานะครับแล้วก็แอร์เอเชียเนี่ยมาร่วมกัน ให้แคมเปญหนึ่งร้อยบาทนะฮะที่สามารถที่จะไปเดินทางท่องเที่ยวได้นะครับนี่ก็เป็นการกระตุ้นให้เกิดการรับรู้แล้วก็การท่องเที่ยวแบบ workation นะครับนอกจากนั้นเนี่ยก็ยังมีอีกหลายๆแพ็กเกจนะครับในราคาพิเศษนะครับเผื่อ
อืม อันนี้เป็น
คุณผู้ฟัง
อันนี้เป็นชิงโชคหรือยังไงคะร้อยบาทเที่ยวได้ได้ได้งานด้วยเนี่ยค่ะเป็นเป็นยังไงคะชิงโชค
อ่าเดี๋ยวเรา จริงๆแล้วจริงๆแล้วไม่ได้เป็นการแบบชิงโชคนะเป็นการอาจจะต้องเดี๋ยวต้องเข้าไปดูนะครับในเว็บไซต์ของททท.นะครับ
ค่ะ
Tourism Thailand แล้วก็
อ๋อ
อ่าจริงๆแล้ว search คำว่า
ค่ะ
Workation Thailand ก็ได้ครับ เดี๋ยวเขาจะมีกฎเกณฑ์ว่า
Location Thailand อ่ะเดี๋ยวต้องเดี๋ยวต้องเข้าไปดูแล้วเผื่อจะได้ร้อยบาทด้วย
ใช่ครับเดี๋ยวก็จะมีกฎเกณฑ์ว่าทำอย่างไรนะครับ
ก็
ให้สามารถซื้อแพ็กเกจต่างๆเหล่านี้นะครับในราคาหนึ่งร้อยบาทได้นะครับรวมถึงได้ราคาพิเศษมากๆได้ด้วยนะครับเพราะว่าบางท่านอาจจะบอกว่าอยากไปพักเลยสามวันสองคืนอะไรต่างๆนะครับตัวนี้เดี๋ยวผมส่งข้อมูลให้กับทางพี่แอดแล้วเอาไปลงในโซเชียลได้ว่าเนี่ยเป็นหนึ่งในตัวอย่างแพ็กเกจนะครับที่น่าสนใจนะครับ
ค่ะ เออใช่น่าสนใจเนาะร้อยบาทแต่ว่าก็คือเป็นช่วงระยะเวลาสี่เดือนนะคะ
ครับโครงการนี้นะครับในในซีซั่นนี้เราจะจัดสี่เดือนครับสี่ครั้ง นะครับ
อืม
ทุกๆที่แบบจัดพิเศษจริงๆเนี่ยทุกๆวันที่ยี่สิบนะครับ ของทุกเดือนเลยนะครับธันวาคมมกราคมกุมภามีนา นะครับก็ครั้งแรกก็คือวันพรุ่งนี้นะครับ
อืม ค่ะ อ่ะพรุ่งนี้ต้องรีบเข้าไปนะ search คำว่า workation Thailand
ใช่ครับโอเค
นะก็จะได้เจอกับแคมเปญ หนึ่งร้อยบาทเที่ยวได้งานหมายถึงว่าเที่ยวด้วยแล้วก็ได้งานด้วยนะคะ น่าสนใจมากๆเลยนี่ก็เป็นสิ่งที่เรียกว่าเป็นกลยุทธ์การตลาดของทททที่พยายามดึงดูด
ต้อง
ผู้คนในช่วงของโหมดที่อยากเที่ยวตอนนี้นะคะอยากเดินทางท่องเที่ยวนะถ้ามีโปรโมชั่นนี่ก็ยิ่งกระชากใจเลยนะคะนั่นก็คือแคมเปญหนึ่งแล้วนะคะอ่าอีกประเด็นหนึ่งค่ะที่ เอ่อต้องเรียนถามนะท่านกรรมการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยคุณกิตินะว่าจริงๆแล้วการสนับสนุนจากภาครัฐจากกระทรวงทบวงกรมต่างๆเนี่ย ยังมีอะไรคะที่ที่ต้องการที่จะให้หนุนในเรื่องนี้ค่ะ
ครับก่อนที่จะไปถึงตรงนั้นนะครับมีอันนึงที่น่าสนใจนะครับว่าเขามีการใช้นวัตกรรม นะครับเรียกว่าเป็นตัว
อืม
อุปกรณ์ อุปกรณ์ สำหรับ การทำงานแบบ Digital Nomad เรียกว่าเป็น Pop-up
อ๋อ
Workspace
เป็นอุปกรณ์ที่แบบไปติดตั้งตามแหล่งท่องเที่ยวใช่ไหมคะ ยังไงคะ
ใช่ครับเนี่ยใช่ครับตรงนี้เป็นอุปกรณ์เหมือนกับเป็นห้องเล็กๆนะครับเป็นห้องเล็กๆที่ ทาง ผู้ใช้เนี่ยนะครับสามารถเข้าไปอยู่ในห้องนะครับสามารถจองล่วงหน้าได้เนาะว่าเราจะเข้าไปทำงาน
อืม
ครับ เป็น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 ห้องเล็กๆแล้วก็ห้องนี้ก็มีอุปกรณ์ต่างๆที่จำเป็นในการใช้ไม่ว่าจะเป็นอินเทอร์เน็ตที่ดีนะครับมีปรินเตอร์มีอุปกรณ์ต่างๆนะครับที่จะทำให้เขาสามารถทำงานได้นะครับเพราะว่าเราเห็นว่าหลายๆโรงแรมนะครับหรือหลายๆสถานที่ท่องเที่ยวเนี่ยอาจจะไม่ได้มีความพร้อมบรรยากาศอาจจะไม่เหมาะนะครับในการทำไม่ได้มีอุปกรณ์นะครับทางททท.เลยก็เลยสร้างไอ้ตัว
ค่ะ
workspace เนี่ยนะครับเป็นแบบ pop up เนี่ยขึ้นมานะครับสามารถที่จะไปติดตั้งได้นะครับตอนนี้เนี่ยเราก็ติดตั้งไปแล้วสองที่นะครับที่เซ็นทรัล ที่พัทยานะครับแล้วก็ที่กรุงเทพเนี่ยที่ Lido Connect นะครับที่สยามนะครับเดี๋ยวก็จะมีการนำตัวนี้นะครับไป ไปโชว์นะฮะแล้วก็ให้ ท่านคุณผู้ฟังนะครับสามารถเข้าไปลองใช้ได้นะครับนี่ก็เป็นต้นแบบอีกอันหนึ่งนะครับ
อืมอันนี้ต้องจองผ่านแอปหรือเปล่าคะหรือยังไงคะ
ใช่ครับ ก็จองผ่านตัว Workation Thailand ได้เหมือนกันเลยครับ
อ๋อ Workation Thailand นี้ก็เรียกว่าทำได้ทุกสรรพสิ่งเลยนะคะเห็นว่า
อ่า ใช่ครับหรือ
เออเมื่อก่อนอ่านข่าววันก่อนมีเก้าเก้าแห่งมั้งคะที่จะจะดำเนินการในปีนี้ใช่ไหมเอ่อที่จำได้บอกมีที่อ่างแก้วมอชอด้วยเอ่อตอนที่ไปมาแล้วที่นั่นโอ้โหเรียกว่าน่านั่งทำงานมากเลยสวยด้วยอากาศดีด้วยนะคะอืม
ใช่ครับใช่ครับ
ก็มีหลาย
ที่เอ่อที่มชด้วยที่เขาใหญ่ก็มีนะครับ แล้วก็ที่เกาะพะงันเพราะเกาะพะงันเนี่ยได้รับการโหวตให้เป็น
ค่ะ
แหล่งทำงานสำหรับ digitalnomad ที่ดีที่สุดในโลกนะครับเชียงใหม่ก็ติดอันดับเนาะ
ค่ะ โอ้น่าสนใจตอนนี้หลายคนก็คง plan แล้วนะคะในช่วงปีใหม่อาจจะลายาวหมายถึงว่าอาจจะไม่ได้ลานะคือแต่ว่าไม่ไม่ต้องมาออฟฟิศขอไปทำงานที่จังหวัดใดจังหวัดหนึ่งในประเทศไทยนะคะเอ่อเพื่อจะเป็น digitalnomad หรือว่าเป็น เอ่อ remote เอ่อ remote worker หรือ workation นะคะเอ่อก็เป็นไปได้นะแต่จุดที่ ส่วนใหญ่ก็จะมีโน้ตบุ๊กไปนะแต่ถ้าไม่มีไปก็ต้องจองนะผ่าน Workation Thailand นะจะมีเป็น Pop up นะเป็นเหมือน co-working space เป็น working space อะไรอย่างนี้นะคะที่น่าสนใจยิ่งเลยนะคะงั้นไปต่อที่ประเด็นจริงๆแล้วก็คงยังต้องการ support ใช่ไหมคะจาก กระทรวงทบวงกรมที่เกี่ยวข้อง กับการท่องเที่ยวเนี่ยที่จะทำให้การท่องเที่ยวแบบ workation เนี่ยมันสามารถเติบโตได้ดีกว่านี้อะค่ะ
ครับในเชิงนโยบายนะครับก็เราเรามีการพูดคุยกันในในหน่วยงานภาครัฐก่อนเนาะดีเริ่มว่า ก็เริ่ม
ค่ะ
งานแบบ hybrid work นะครับอย่างที่เรียนว่าทททเองเนี่ย
อือหือ
ออฟฟิศสี่วันแล้วอีกวันหนึ่งสามารถทำงานที่ไหนก็ได้นะครับเพราะว่าในเรื่องของ
อืม
structure ต่างๆภายในองค์กรเนี่ยนะครับ ผู้ใช้พนักงานเนี่ยสามารถที่จะ access เข้าไปใน ระบบทำงานได้เรียบร้อยแล้วนะครับผมเองก็อยู่ในคณะ
ค่ะ
ดิจิทัลของทททด้วยนะครับก็เห็นการพัฒนาอย่างก้าวกระโดดนะครับสำหรับทททหน่วยงานอื่นหลายหน่วยงานก็เริ่มนะครับที่จะมีการทำระบบคลาวด์นะครับในในองค์กรนะครับที่จะทำให้ เจ้าหน้าที่นะครับหรือผู้บริหารเนี่ยสามารถ access เข้าไปทำงานบน แบบแบบเอ่อ workation ได้นะครับเมื่อสักครู่นี้นะครับผม ต้องขออนุญาตเติมอีกอีกเรื่องนึงนะครับบางท่านเนี่ยถามว่าเอ๊ะนอกจากเว็บไซต์แล้วเนาะเอาแบบเข้าใจง่ายๆเข้าไป contact ง่ายๆเข้าไปที่ไหนได้นะครับก็คือ ไลน์ Official Account นะครับก็พิมพ์คำว่า at เนาะแล้วก็ workation Thailand นะครับ W O R K นะครับแล้วก็ A นะฮะแล้วก็ T I O N แล้วก็ Thailand ต่อกันเลยนะครับ ต้องมี at ก่อนนะครับ Workation Thailand ก็สามารถเข้าไปดูรายละเอียดต่างๆแล้วว่าโปรโมชั่น สามารถรับได้อย่างไร หรือสามารถไปจองในตัวที่บอกว่าเป็น pop-up ได้อย่างไรนะครับ รวมถึง
ค่ะ
มี
อืม
สถานที่ไหนบ้างนะฮะที่มีบางที่เนี่ยเขาถ้าเข้าไปปุ๊บเนี่ยจะเจอแบบฟรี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 เลยนะฮะเขาก็จะมีข้อแม้ให้ว่าสามารถรับกาแฟนี่ได้ฟรีถ้าท่านใช้จ่ายหนึ่งร้อยบาทหรือห้าร้อยบาทอะไรก็แล้วแต่แคมเปญที่ผู้ประกอบการเนี่ยนะครับมามาร่วมกับพวกเรานะครับหรือแม้กระทั่งท่านเป็นผู้ประกอบการนะฟังอยู่นะครับก็สามารถทักเข้ามาใน
อืม ค่ะ อืมอืมอืม
ไลน์ Official นี้ได้นะครับหลายท่านบอกว่า
อืม
ขอเข้าร่วมแคมเปญนี้ด้วยได้ไหมนะฮะก็ยังเปิดกว้างอยู่นะครับเราต้องการที่จะให้ ตัว ผู้ประกอบการเนี่ยนะครับสามารถที่จะเข้าร่วม เข้าถึงกลุ่มนักท่องเที่ยวกลุ่มนี้นะครับซึ่งมีศักยภาพสูงนะครับแล้วก็มาเติมเต็มอย่างที่เรียนว่าในช่วงวันธรรมดาเนาะในช่วงของ
อืม
ช่วง low season ได้อย่างดีเป็นมีประสิทธิภาพมากๆนะครับ
ค่ะก็ไปที่ ไลน์ แอดนะคะ ไลน์ โอ เอ ใช่ไหมคะ ต้องมีพิมพ์
ใช่ครับ
at sign ตัว A หางยาวแล้วก็ Workation Thailand ติดกันนะคะ
ใช่เลยครับ
อืมก็จะได้หาข้อมูลได้ง่ายเพราะเดี๋ยวนี้เอ่อคนก็ใช้ไลน์กันเยอะนะคะคุณกิติก็จะได้สะดวกนะคะ อ่าทีนี้เหลืออีกสองนาทีค่ะสรุปหน่อย
ใช่ครับ
Workation ท่องเที่ยวด้วยทำงานไปด้วย เป็นเทรนด์ใหม่นะคะจะทำยังไงคะให้เติบโตได้มากกว่านี้ค่ะ
ครับต้องเรียนว่าในภาพรวมเนี่ยนะครับทางรัฐบาลเองก็พยายามที่จะส่งเสริมให้เกิดการท่องเที่ยวนักท่องเที่ยวกลุ่มใหม่เราเรียกว่าเป็น remote worker หรือ digital nomad นะครับโดยเราเริ่มจากเรื่องของวีซ่านะ <laughs> วีซ่า digital nomad นะครับซึ่งเราก็มีการพัฒนาจนเราก็ติดอันดับ
อืม
top top ของโลกแล้วเนาะในเรื่องของการต้อนรับนักท่องเที่ยวกลุ่มนี้นะครับที่เข้ามาท่องเที่ยวในประเทศไทยนะเพราะฉะนั้นในฝั่งของผู้ประกอบการเองนะครับเราก็พยายามที่จะ shape supply เนาะ เรารู้เทรนด์แล้วแหละว่าตลาดโลกมาแน่ๆนะครับเพราะฉะนั้นฝั่งผู้ประกอบการเองก็ต้องมาเรียนรู้ว่าหากต้องการจับนักท่องเที่ยวกลุ่มนี้นะครับเราจะต้องเตรียมพร้อมอะไรบ้างเนาะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอินเทอร์เน็ต
อืม
นะครับเรื่องของสถานที่นะครับเรื่องของ อาจจะต้องมีอาหารและเครื่องดื่มนะครับที่เหมาะสมกับเขานะครับรวมถึงมีตัว product นะครับ ไม่ว่าจะเป็นที่พักนะเป็นลักษณะของเขาอาจจะพักยาวนิดนึงนะฮะก็ต้องมี option ให้เขาเลือกเช่นถ้าพักหนึ่งสัปดาห์สองสัปดาห์หรือหนึ่งเดือนเนี่ยนะครับค่าใช้จ่ายเป็นเท่าไหร่นะครับท่านก็จะได้นักท่องเที่ยวกลุ่มเนี่ยนะครับเป็นลูกค้าขาประจำนะครับเพราะกลุ่มเนี้ยนะครับก็จะอยู่อยู่นานนะฮะแล้วก็มีการ repeat ค่อนข้างสูงนะครับก็ลองเข้าไปศึกษาได้เนาะในในถ้าง่ายๆก็คือใน ไลน์ Official เนี่ยแหละครับ Workation Thailand ถ้าจะเห็นตัวอย่างนะว่า หน่วยงานใดนะครับผู้ประกอบการรายใดโรงแรมใดที่ สามารถที่จะได้มาตรฐานนี้แล้วนะนะครับเป็นตัวอย่างที่ดีนะครับแล้วหรือลองเข้าไปใช้บริการดูก็ได้นะครับก็จะเป็นอีกหนึ่งนะครับตลาดสำคัญเลยนะครับที่จะมาตอบโจทย์สำหรับช่วงวันธรรมดาแล้วก็เมืองรองนะครับ
ค่ะนะคะก็หวังว่าจะทำให้เรื่องของ workation นี่ กลายเป็นเหมือนเป็น destination ที่ทั่วโลกพูดถึงนะคะในอนาคตก็จะได้ดึงดูดนักท่องเที่ยวจากต่างชาติด้วยนะคะแล้วก็คนไทยเราด้วยที่ไม่จำเป็นจะต้องทำงานอยู่ในออฟฟิศห้องสี่เหลี่ยมเท่านั้นนะอาจจะไปทำงานที่อ่างแก้วมชอาจจะไปทำงานที่เกาะพะงันหรือว่าที่เขาใหญ่ก็ได้เหมือนกันนะคะคุณกิติน่าสนใจมากๆเลยวันนี้ขอบคุณนะคะที่สละเวลามาร่วมรายการขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ